ส่วนเรื่องราวของเราและเขา นะส่วนเรื่องราวของฉันและเธอนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าส่วนเรื่องราวของฉันและเธอ ก็เดินหน้าต่อเดินหน้าต่อ
FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับป้าแตนส่งทีมทนาย ไปพบลุงพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดนี้ ปลอดภัยดี นะครับแล้วก็สามารถเข้าเยี่ยมได้เป็นปกติ นะครับแต่ว่าป้าแตนไม่ได้พูดแบบชัดเจนสักเท่าไหร่แต่บอกแค่ว่า ก็ต้องปฏิบัติตามกฎของเรือนจำนั่นแหละนะครับผม แต่ว่า ไม่พูดว่าเข้าไปเยี่ยมได้ก็จริงอยู่แต่ผมวิเคราะห์หน้าที่ผมดูแล้วน่าจะ ไปเยี่ยมได้เป็นปกติแต่ห้ามนำเรื่องราวออกมาพูดใดๆ นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น นะ FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวเราไปฟังป้าแตนกันดูว่า จะว่ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจบดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็นให้กับจอนนี่ด้วยนะครับทุกท่านโอเคไปฟังกันเลย
ก็ทนายก็ ทำหน้าที่ทนายแล้วนะคะก็เข้าพบลุง เข้าพบพูดคุยแล้วก็ ชี้แจงนะคะชี้แจงเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะเรื่องที่มันเกิดขึ้น ทนายก็บอกป้าว่าคือป้าไม่ต้องไปแล้วเพราะทนายเพิ่งคุยให้แล้วนะ คุยให้แล้ว เพิ่งชี้แจงไปแล้วนะ ลุงก็เพิ่งมารู้ลุงก็เพิ่งมารู้ เพราะว่า เพิ่งเจอทนายนี่แหละก็เลยรู้ เขตทวนทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกตินะทุกอย่างก็ ไปตามปก
คือคลิปนี้ป้าแตนแกอาจจะพูดคลุมเครือหน่อยนะครับ ผมอธิบายเพิ่มเติมเหมือนกันว่าที่ทนายไปเนี่ยคือไปชี้แจงกับเรือนจำนะครับไม่ได้ไปชี้แจงกับลุงพลนะครับบางคนฟังดูแล้วเอ๊ะ ไปเข้าไปพบลุงพลนี่ไปชี้แจงให้ลุงพลฟังหรือว่าลุงพลทำไมเพิ่งรู้ว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้น นะครับ ไปชี้แจงให้กับเจ้าหน้าที่เรือนจำนะครับ ไม่งั้นจะไปทำไมครับจะไปชี้แจงให้ลุงพลฟังก็ไม่น่าจะใช่นะ แต่ว่าไปเล่าให้ลุงพลฟังว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า
ติทนายนั้นก็บอกว่าไปเยี่ยมได้ไปเยี่ยมได้นะไปเยี่ยมได้ญาติไปเยี่ยมได้ตามปกตินะคะ ในส่วนของ คุณออยดูแล้วค่ะดูแล้วค่ะ เพิ่นก็คงจะประกาศนะน่าจะหลังจากทนายป้าไปหรือเปล่านะก็ตามนั่นแหละแล้วก็เชื่อฟังนะทำตามกฎของเพิ่นอยู่แล้วนะทำตามกฎของเพิ่นอยู่แล้ว
ประกาศตามหลังจากทนายที่ทนายป้าไป อันนี้ผมก็ไม่ได้แบบว่าอะไรเขานะแต่ว่าเขาพูดคลุมเครืออีกแล้ว <laughs> ทุกประเด็นเลยนะคือไม่พูดตรงๆให้มันชัดเจนไปเลยว่ามันอะไรโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอย่างประเด็นนี้ก็เหมือนกัน ก็หลังจากที่ทนายนักร้องไปก็ว่าไปเลยตรงๆเลยทนายนักร้องไปเนี่ยเขาก็เลยประกาศปกติเขาไม่ประกาศเรื่องแบบนี้ ไม่ค่อยเห็นง่ายๆนะครับไอ้ประกาศอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับผมว่าเรือนจำกลางจังหวัดนครพนมเนี่ยประกาศออกมาเนี่ยนะครับว่ามีคนข้างนอกเอาเรื่องราวที่อยู่ในเรือนจำเอาไปพูดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันไม่ตรงกับความเป็นข้อเท็จจริงอะไรประมาณนี้ นะครับ ไม่ใช่ว่าหลังจากที่ทนายของป้าไปไม่ใช่นะครับ <laughs> ทนายนักร้องไปครับหลังจากนั้นก็ประกาศเลย
สำหรับตรงเนี้ย ในไลฟ์เนี้ยนะคะในคลิปนี้ก็แจ้งให้ FC ได้ทราบนะคะว่าก็ลุงก็ได้คุยกับทนายแล้วเพราะว่าจริงๆทนายป้ามาตั้งแต่
ลุงได้คุยกับทนายแล้วเห็นไหมคือป้าแตนแกไม่ยอมพูดนะว่าที่ทนายไปเนี่ยไปชี้แจงกับเจ้าหน้าที่อะไรยังไงให้เกิดความเข้าใจแบบไหนแล้วเจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ยเขามีข้อห้ามอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อยกเว้นหรือ
เมื่อ
มาเยี่ยมได้ยังไงบ้าง คือจริงๆผมว่าก็น่าจะอธิบายอันนี้นะ มันจะได้แบบเข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พูดวนไปวนมานะครับไม่เข้าประเด็นสักทีนะ ไปพบแต่ลุงอยู่เนี่ย
วานตั้งแต่เมื่อวานนะคะได้รับของแล้วป้าจ้าขอบคุณค่ะนะคะ คุณกนกพรวันนี้ก็มีปลาหมึกเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะเดี๋ยวก็ได้แพ็คของแต่ก็แอดมินมาแล้วแอดเปรี้ยวก็มา
พูดถึงปลาหมึกแล้วผมนึกถึงทนายรัชพลนะ
แอดเปรี้ยวก็มานะคะ ไวมากบ้าสันวะ
ที่ จะลาออกจากทนายไปขายปลาหมึกย่าง
สู้ๆเด้อจ้าค่ะ
FC ให้กำลังใจเยอะเลยนะ
ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะนะคะ
ผมไปหาอะไรมาขายดีวะถึงจะขายได้
ทนายก็เข้าพบคุย พบปะพูดคุยลุงแล้วนะคะก็แจ้งให้แม่ FC ได้ทราบนะจะได้แบบสบายใจกันไปนะคะสบายใจกันไป ก็ส่วนเรื่องราวของเราและเขา นะส่วนเรื่องราวของฉันและเธอนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าส่วนเรื่องราวของฉันและเธอ ก็เดินหน้าต่อเดินหน้าต่อฝนตกไหมป้า ไม่ตกค่ะไม่ตก
เรื่องราวของฉันและเธอเดินหน้าต่อเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจอีกอาจจะงงอีก นะครับผม อธิบายเพิ่มเติมแล้วกันหมายถึงทนายนักร้องนะครับผมที่ไปร้อง ทางฝั่งลุงพลป้าแตนนี่แหละนะครับ ป้าแตนแกก็บอกว่าเจอกันอย่างแน่นอนนะครับกับทนายนักร้อง ผมเฉลยให้แล้วกันนะครับฉันและเธอคือเธอก็คือทนายนักร้องฉันก็คือป้าแตน นะครับ เขาจะไฟกันแล้วนะงานนี้
ตกมันอบอ้าวมันอบอ้าวนะมันอบอ้าว อ๋อทีมทนายที่ไปเนี่ยก็คือเป็นทีมทนายที่ เป็นทีมที่ เดินเอกสารแล้วก็เป็นทีมที่เตรียมเอกสารนะคะ ทนาย ที่ไป พบลุงวันนี้นะคะก็คือทนาย อยู่ในทีม อยู่ใน
ทนายที่ไปพบลุงวันนี้ผมตีความอีกรอบนึงนะฮะ คือป้าแตนแกพูดคลุมเครือเหมือนเดิมครับผม คือถามว่าทำไมทนายต้องไปพบลุง นะครับป้าไม่ต้องไปแล้วนะทนายไปแล้ว มันต้องไปพบเจ้าหน้าที่เรือนจำไหม ทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามานะ นี่แหละที่ผมแบบรู้สึกว่าป้าแตนแกพูดแบบกักอะนะแบบไม่ยอมพูดตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละครับผมคดีน้องชมพู่ก็เหมือนกัน พูดอะไรพูดกักนะครับผมไม่พูดตรงๆมาเลยนะ วกไปวนมาอยู่นะครับ เอานะครับ ผมก็เป็นคนที่แบบฉลาดนะผมฟังดูแล้วผมก็ เข้าใจนะครับเข้าใจทุกอย่างนะ ก็ว่ากันไป นะครับ เดี๋ยว FC จะงงเฮ้ยจอนนี่มึงพูดไปพูดมามึงเข้าข้างตัวเองมึงชมตัวเองเฉยเลยว่าตัวเองฉลาด เป็นเรื่องปกติ
ทีมเตรียมเอกสารแล้วก็ จัดเอกสารเรียบเรียงเอกสาร นะคะแล้วก็ ประสานงานกับลุงนะคะ
ประสานงานกับลุงอีกแล้วคือไม่ยอมประสานงานกับเจ้าหน้าที่เรือนจำเลย
ตรงเนี้ยนะ
คือไปนี่คือ ไม่มีเจ้าหน้าที่นะไปนี่ไปหาลุงพลอย่างเดียวเลย นะทนายดุมบุมดุมดุมเดินดุมดุมเข้าไปนี่เข้าหาลุงพลเลยนะครับ ก็ นะ
ก็ ขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นทีมนี้คือขั้นทีมนี้คือทำขั้นตอนนี้ทำขั้นตอนนี้ ก็อยากจะก็บอก FC ว่า ทนายท่านก็ลง มาพบปะคุยเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเรื่อง
ทนายนั้นลงมาพบปะพูดคุยเรียบร้อยแล้วคุยกับใคร นี่ทุกคน ผมรีบฟังแล้วผมยังงงเลยทำไมไม่ยอมพูดถึงเจ้าหน้าที่เรือนจำเลยนะครับสรุปแล้วไป คือผมงงแค่ว่าที่อธิบายมานี่ไม่มีเจ้าหน้าที่เรือนจำอยู่ในเรื่องราวเลยใช่ไหมมีแต่คุยกับลุงพลอย่างเดียวเลยที่ไปใช่ไหมครับ พูดกลับไปกลับมาพูดกลับมาอีกรอบนึงก็ยังไม่เข้าจุดนี้สักทีนะผมก็รอฟังเอ๊ะเจ้าหน้าที่เรือนจำเขาจะว่ายังไงวะเขาอธิบายเขาชี้แจงยังไงให้ฟัง เขามีข้อกำหนดมีข้อยกเว้นมีอะไรคือก็น่าจะบอกนะมันก็อย่างไรเราก็ได้เป็นความรู้นะว่า เรือนจำเนี่ยเขาแจ้งแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปฏิบัติตาม1 2 3 4 5ก็ว่ากันไปเลย มันไม่มีหรือวะมันไม่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมเนี่ยคุยแต่กับลุงพลเนาะ
เรื่องที่แบบเขาต้องเรียนอะไรเงี้ยนะ ก็คงจะได้เห็นประกาศกันแล้วใช่ไหมนั้นแล้วก็ เราก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบเพิ่นไป
บอกเห็นแต่ประกาศ
แล้วก็ไปเยี่ยมลุงได้ปกตินะปกตินะคะ
ไปเยี่ยมลุงได้ปกติ
ทนายก็เข้าไปชี้แจงเพิ่นแล้ว ในส่วนของเรานะในส่วนของ ฉันและเธอ
ทนายไปชี้แจงเพื่อนแล้ว เพื่อนก็คือเจ้าหน้าที่นั่นแหละมั้งเนาะ แต่ว่าไปเยี่ยมได้ปกติไปเยี่ยมได้ปกติ อ่ะรอดูนะว่าหลังจากที่เยี่ยมได้ปกติเนี่ยนะครับเดี๋ยววันจันทร์หน้าเนาะ ป้าแตนแกออกมาเนี่ยแกจะมาพูดแบบสารทุกข์สุขดิบการเป็นอยู่ของลุงพลเหมือนเมื่อครั้งก่อนไหม มันตรงกับที่เคยพูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ผิวดำผิวขาวผิวเนียนหล่อขึ้นอวบขึ้นขาวขึ้น สบาย จะมีการมาเล่าลักษณะนี้อีกหรือไม่เราก็ต้องรอดูถ้าเล่าได้ก็แปลว่า ทางเรือนจำเขาไม่ได้มีข้อห้ามละเขาให้พูดได้ นะครับ แต่ถ้าไม่พูดไปเยี่ยมได้ปกติแล้วออกมาพูดแบบธรรมดาแบบทั่วๆไปก็แปลว่ามันมีข้อห้ามอยู่ที่เขาสั่งเขาบอกนะแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ห้ามมา พูดคลิปไลฟ์สดนะอะไรก็ว่ากันไป
เธอนะในส่วนของฉันและเธอนะเราก็ต้องเจอกันอีกยาวเราก็ต้องเจอกันอีกยาวนะ
ฉันและเธอ
ไม่เกี่ยวกับเขานะมันเกี่ยวกับฉันและเธอ
ฉันและเธอ
นะมันเกี่ยวกับฉันและเธอเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับเขาเขานี่คือใครเขาคือเจ้าหน้าที่นะเพราะว่าเมื่อกี้นี่เท่าที่ฟังมาเนี่ย
ของ
ป้าแตนแกจะใช้คำว่า ไปชี้แจงเขา เขาก็อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่เธอเนี่ยคือทนายนักร้องนะครับ ส่วนลุงก็คือลุงพล ผมต้องมาอธิบายทำไมเนี่ย
เราเรื่องของเราน่ะนะก็ยาวไปยาวไปนะยาวไปยาวไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ คือส่งเอกสารให้กับทนาย นะ ก็คือจะแยกเป็นทีมคดีใหญ่ต่างหากนะคะหมึกยังสั่งได้ไหมหมึกมาวันนี้ค่ะสั่งได้สั่งได้ค่ะนะ แม่นะคะทุกคนนะ
รับอะไรมาขายดีวะ
ก็คือ สำหรับเธอนะสำหรับเธอ
สำหรับเธอ เธอและฉัน
เราก็จะมี ทนายอีกชุดหนึ่งนะเดินเรื่องต่อเดินเรื่องต่อ
โอ้
ฉันและเธอได้เจอกันแน่นอน
ทนายหลายชุดนะ ได้เจอกันแน่นอน
นะ ก่อนหน้านี้อาจจะเจอกันแบบมิดนะ
นะมิ
ก่อนหน้านี้อาจจะเจอกันแบบมิด
ตจี้
แต่ว่าต่อจากนี้ไป เราจะเจอกันใน อีกรูปแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เจอกันแบบมิตจี้หรือมิตอะไร มิตรภาพหรือว่ามิตจี้ คือมันก็น่าลุ้นนะรอบนี้ผมว่าเหมือนป้าแตนแกโกรธมากเลยนะ แกจะเอาจริงเอาจังแล้วเนี่ย ผมไม่เกี่ยวนะ ผมพอแล้วนะผมเลิกแล้วนะ ผมไม่ยุ่งในเรื่องทะเลาะกันนะ เพราะว่าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่ามันไม่ใช่แนวทางของเราตั้งแต่แรกนะครับ เราก็ หลงผิดไปช่วงหนึ่ง นะครับ ที่ไปกับนักร้องของเรานี่แหละนะครับผม ก็ คือเราไปเป็นอะไรอะ ไปเป็น อะไรเขาเรียกอะไรนะครับ นั่นแหละครับไม่อยากพูดเยอะ เอาใจช่วยอย่างเดียว
ก็ ว่ากันไปว่ากันไป สำหรับไลฟ์นี้ก็ คลิปนี้นะก็แจ้งให้ทราบกันไป
จบ เพียงเท่านี้ อ้าวจบพอดีนะครับผม นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดเราก็ลุ้นกันนะว่าที่ป้าแตนแกจะ สู้กับทนายนักร้องเนี่ยนะครับ จะไปฟ้องหรือไปร้องอะไรยังไง นะครับแล้วผลจะเป็นยังไงโอ้โหน่า จะซัดกันอีกเป็นปี2ปีนะขั้นต่ำ นะครับน่าจะปี2ปีอยู่ถ้าไปสภาทนายความเนี่ยก็ช้านะ การดำเนินการคือการอะไรต่างๆเนี่ยช้าถ้าเกิดว่าไปร้องมัญญาทนายความเนี่ยเขาก็ต้องสืบนะเขาก็ต้องสืบพยาน นะครับ แล้วก็อันนี้ยกตัวอย่างนะเพราะว่ามันมีเคสหนึ่งที่คุณแพรรี่นี่ไปร้องทนาย เชื่อมจิตตอนที่เป็นข่าวนะ ก็มีพยานไปด้วยอะไรเงี้ยก็ ไปสืบเรื่องราวว่ามันเป็นยังไงมายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายแล้วก็เหมือนโดนลงโทษอยู่นะโดนพักใบอนุญาตไป1ปี นะครับผม โดนพักใบอนุญาตไป1ปีเลยนะที่โดนไปนะแต่ก็ใช้เวลาอยู่ปี2ปีอ่ะกว่าจะ เคลียร์กันกว่าจะ ตัดสินออกมาอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้เรื่องของมัญญาตนะครับ แต่ถ้าเรื่อง ฟ้องตรงที่ศาลเนี่ยนี่ผมไม่รู้แล้วว่าป้าแตนแกจะไปฟ้องประเด็นไหนหมิ่นประมาทพรบคอมหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะ ก็รอดูนะครับผมแต่ว่าผมเอามาให้ฟังว่าถ้าเกิดว่ามีการไปร้องที่มัญญาทนายความเนี่ยป้าแตนก็ต้องหาพยานไป นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหนักมันดีขึ้นมันอะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้ผมไม่ได้แนะนำนะผมแค่เล่าประสบการณ์ที่ผมเคยไปทำข่าว การร้องมัญญาทนายความเฉยๆก็มีประสบการณ์ที่ผมไปมาแล้ว นะครับก็เลยมาเล่าให้ฟัง ก็ประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปเหมือนเดิมนะครับผมตามกันยาวๆครับ ยาวๆครับ ใครชอบดูเรื่องราวของกกอกคดีน้องชมพู่คดีลุงพล ก็เหลือกันไม่กี่ช่องหรอกนะครับ ผมก็จะเป็นหนึ่งในนั้นละกันนะ ใครชอบก็ดู ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะมาพูดให้ใครชอบได้ แต่ว่าผมอยากนำเสนอที่แบบมันเป็นข้อคิดให้กับสังคมนะครับ ได้ความรู้ ได้ประโยชน์ ได้ข้อคิด ได้สนุกสนาน ได้ความบันเทิง ครบรสเลยนะ เอา ทุกคน สวัสดีครับ